เสร็จแล้ววันนี้วันนี้มีภารกิจสำคัญ
ดูยาชิมี
ไปเตรียมดิน
ทำงานทั้งวันนะคะ
ไปเตรียมดิน ออยู่ที่สวนยาง
มาถามอะไรนะแต่วันนี้
น้องฝน คือตรงนั้นนะมันปลูก ปลูกยางแล้วมันไม่งาม เพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแล เราก็เลยไปหาพืชที่ ดูแลง่าย แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายปี ก็เลยเตรียมดินว่าจะปลูกปลูกหวายครับ
อืม
เพราะ
ปลูกหวาย
วันนั้นน่ะ พี่เหน่งไปดูแล้ว หนามก็ขายได้ ใบก็ขายได้ หน่อก็ขายได้
โอ
ขายได้ทุกอย่างเลยเนาะนะแต่เนาะวันนั้นน่ะ
้
เอ่อหนามหนามเนี่ยน่าจะกิโลละเกือบสองพันนะ
สองพันห้า
สองพันเข้าไปทำอะไรนะแต่
สองพันห้า
เขาไปเกี่ยวกับเอ่อเรื่องแพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทย
อ๋อ
แพทย์แผนไทย
กิโลละสองพันห้าเลยนะ
กิโลหนึ่งอ่ะหนามมันเฉยๆเนี่ยไม่ส่วนต่างๆของหวายไม่เคยทิ้งเลย นี่เขายังเขายังไปเอ่อ
ครับ
กำลังกำลังจะเอาใบเอาใบหวายไปทำกระดาษ
กำลังวิจัยใบใบหวายเอาไปทำกระดาษ
อืม
แล้วอ่าถ้าหวายอบแห้งเนี่ยกิโลละสองสองพันห้า ขายเป็นกิโลสองพันห้าเลย
ส่งต่างประเทศได้เลย
โอ้
ต่างประเทศทีนี้นาแตนาแตปลูกไว้เดิมอยู่แล้วเนี่ย ประมาณห้าร้อยต้น ทีนี้ก็ ลงเพิ่มอีกประมาณหนึ่งพันต้นครับ ก็จะทำทำก๊อปปี้เหมือนเขาเลยทำเหมือนเขาเลย
อืม
ก็คือเขาปลูกหวาย ปลูกหวายเสร็จแล้วเขาก็ปลูกเอ่อปลูกพืชอย่างอื่น
น้อยนา
ปลูกน้อยหนาปลูกอะไรเสริมเข้าไป มันก็เลยแบบเป็นพืชที่ปลูกปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้เกือบสามสิบปี
สามสิบปีเลย
สามสิบปีเลยครับ
เริ่มต้นนาแต่เนี่ยที่จะปลูกหวายเนี่ยเกิดจากอะไร
เอ่อแรกๆเนี่ยที่จะที่ปลูกหวายเนี่ยน้าแต่ก็ ก่อนที่จะปลูกน้าแต่ก็ไปเสิร์ชหาว่าเอ่อธุรกิจอะไรที่มันมันส่งออกนอกได้
อ๋อ
แล้วก็มันทนต่อการ
อืม
เราคือปีสมมุติว่าปีนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ดูแล ปีต่อไปเราไปดูแลก็ได้บำรุงใหม่ก็ได้คือ
อืม
มันตายยากนะแม่
ครับ
อย่างอย่างอาหาร ร้านอาหารอีสานดังๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็จะมีแกงหวายใส่เห็ดอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ
อืม อืม
มันแพงด้วย
ยังมีแกงย่านางคนยังนิยมอยู่แล้วก็ เอ่อน้าแต่มองว่า สินค้าแบบเนี้ย มันเป็นสินค้าที่อยู่คู่กับคนอีสานนะคนที่ชอบชอบกินเพราะว่า
ครับ
หวายเนี่ย หวายเนี่ยตั้งแต่ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีพอขาย
อืม
แต่คนเขายังเขายังยึดติดอยู่
ขนาด
ยึดติดอยู่กับธุรกิจสวนมันเนี่ย
ครับ
เคยทำอะไรซ้ำๆซากๆอ่ะเขาก็ไม่กล้าที่กระโดดไป กระโดดไปทำอย่างอื่นเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับสำหรับบ้านนอกเราน้าแต่ก็เลยเริ่มก่อน เริ่มปลูกเริ่มปลูกไว้ นาแปลงหนึ่งก่อน ลองดูที่มันขายได้ไหมเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เริ่มเริ่มเห็นผลเริ่มเริ่มมีตลาดเกิดขึ้นก็เลย ไปเพิ่มสั่งมาเพิ่มแล้ววันนั้นที่ไปกันน้าตายเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันว่างๆ เดี๋ยวจะพาพี่เหน่งไปดูไปดูงานเขาส่งออกต่างประเทศจริงๆ
ฮะ โอ
ได้จ้ริงๆเขาทำหวายอบแห้งไม่พอเลยนะ
ครับ
ถ้าเราอยากอยากจะได้แบบเนี้ยไม่ได้ต้องสั่งเขาก่อน
อืม
ต้องทะต้องมีออเดอร์ให้เขาก่อน
ทุกส่วนของหวายนี่ขายได้หมดเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ขายหน่อ หน่อนี่ขายขั้นต่ำมาสามบาท แล้วแต่ช่วงอะของนาแตก็จะขายแพงหน่อย
อืม
แต่ทีนี้หน่อหวายสดๆนะครับ ก็ส่งได้ ส่งได้ทั่วประเทศ แล้วก็จะมีขายหนาม
อืม หน่อน้
ขายหนามต่อไปก็จะขาย
ใบเขาเขากำลัง
มีอบแห้งแล้วก็จะมีขายใบ แล้วทีนี้ก็จะมีขายพันก้าด้วย
ำอืม
พันก้านี่มีแล้วเนาะ
ลูกหวายนะครับที่มันออกมาเนี่ย กอหนึ่งนะโอ้โหได้เยอะ เขาขายกะละมังละพันมั้งตอนนั้นน้องฝนนะ
ใช่เพราะว่าเป็นการขายส่งเป็นการ
อืม
ครับ
ขายส่ง
เป็นเป็นเมล็ดมันนะครับเขาเพาะอยู่ตรงนั้น
เขาเพาะใส่ตะกร้าใส่
ครบวงจรครบวงจร
ครบวงจรเลยเดี๋ยววันไหนวันไหนว่างเดี๋ยวจะพาพี่เหน่งไปกับ
ครบวงจร
ครับ
เมย์ไปศึกษางานแล้วก็
ดูงานเนาะ
ดูงานไปดูงานแบบ
อ่า ที่แรกที่แรกผมไปนะคนผมไปนะ ที่แรกเอ่อน้องบอกไม่เชื่อแต่ผมอ่ะ
เพราะว่า
อืม
ผมไปถามรายได้เขา
ย่าพาย่าอาชีไปน่ะ
โอ้โหผมผมไปถามรายได้ของคุณตาเขานะ
อ่าอ่า
คุณตาถ้าตาชาญนี่แหละ
ยังยังยังไม่ได้จริงๆน่ะวันละสองหมื่น
แต่ไม่ได้
อู้วันละสองหมื่นกี่ต้นเนี่ย
มันยังไงล่ะมัน
มัน
เป็นพันต้นปะ
เขาตอนเนี้ยเขาปลูกเขาปลูกแบบเขา
กว้างมาก
ต้อง
ปลูก
ประมาณ
ไปดูต้องไปดู
กว้างมาก คือมันเป็นธุรกิจที่แล้วดูแลน่ะ การดูแลของเขาน่ะ ไม่ใช่ต้องไปใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินไม่มีไ
ครับ
เขาบอก
ไม่มีการใส่
ม่มี
แม่แต่เขาบอกว่าสี่ไร่วันนั้นน่ะ
ไม่มีการรดน้ำเลย
อืม
อะไรใช่ไหม
สี่ไร่นะเขาได้เดือนละสองหมื่น
อ๋
นั่น
โอ้เดือนโอ้เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน
อ
เป็นเดือนเดือนละสอง
แต่ว่า
เดือน
อ๋อ
หมื่นสี่ไร่
ละสองหมื่น
อ่าแต่ว่าการการแปรรูปของเขาน่ะผมว่าอย่างหนึ่งที่เขาเขายังขาดอยู่เขายังขาดอยู่คือการตลาด
ครับ อืม
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาเขาขาดเรื่องการตลาด
อืม
เพราะว่าเขามีของเขามีของมีการปลูกแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะขายยังไง
ครับ
แต่เขาขายไปเรื่อยในกลุ่มของเขานะแต่ว่าการขยายฐานการตลาดของเกษตรเนี่ยเขายังไม่กว้างขวางนะครับ
อืม
นี่
แล้วของนาแตตอนนี้เนี่ยคือไปถึงไหนละ
ของนาแตเนี่ยปลูกไว้ห้าห้าร้อยกอก็มีขายแต่มันไม่พอขาย
อืม
ไม่พอขาย
พอมีแต่มันไม่พอก็เลยมาลองต่อก็จะปลูกอีกสองไร่
สองไร่
ปลูกอีกสองไร่แล้วก็กะว่าอ่าอยากทำผมผมไม่ได้กะปลูกเยอะแต่ปลูกให้เป็นเป็นแบบ
ครับ ครับ
เป็นแบบว่าถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆนะลองลองลองปลูกดูแล้วถ้าเรามีตลาดครับมีตลาดส่งออกเอามาขายเรา
อืม
นี่ไง
เราก็ขายช่วยกัน
พี่เหน่งนี่ มีที่เยอะแยะเลยที่พี่เหน่งเยอะแยะนี่ปลูกหวายแล้วก็ปลูกน้อยหนาไม่ได้รดน้ำจริงๆเลยนะไม่ได้รดน้ำแม้แต่สักหยดเดียวคือรอขายตามฤดูกาลอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
น้อยนาเราไปซื้อตอนนั้นกิโลเท่าไหร่นะ
กิโลละกิโลละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทถูก
เนาะย่าเนาะ
ยี่สิบบาท
มากเลย
กิโลละยี่สิบยี่สิบบาท
พัน น้อยหนาพันสีทอง
แล้วก็
พันสีทองสวยมาก
โอ้
แล้วก็ถ้าถ้าออกจากสวนเนี่ยจะเป็นกิโลละห้าสิบถึงหกสิบบาทได้แล้ว
ครับ
ลูกใหญ่ลูกโตมากแต่ว่าในนั้นคือเราเขาปลูกหวายปลูกหวายแล้วก็ปลูกน้อยหนาแซม
แซมระยะห้าเมตร
แซมแซมระยะห่างประมาณ
ห้าเมตรน้อยหนาจะห้าเมตรแต่แต่หวายเขาจะปลูกถี่อยู่เนาะ
โอ้ถ้า
อืม
ไม่
อ๋อ
เอาไว้นี่ประมาณห่างห่างห้าสิบเซน
ไม่ไม่ไม่ อ่าห้าสิบ
อยากให้พี่เหน่งไป
อืม
ห่างห้าสิบเป็นแถวนะเป็นแถว
ดู ถ้าชอบเกษตรถ้าชอบเกษตรนะ
เป็นแถว
โอ้โหหวายเขาอยากให้ดูหน่อหวายจัง
ครับ
หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่แล้วก็ ถ้าถ้าเพาะพันธุ์เองเป็นนี่คือ ได้ตะกร้าละตะกร้าละพันเนาะเขาจะเพาะขายแล้วก็แบบเป็นถุงอีก
อืม
แบบเป็นถุงเขาจะขายทุกอย่าง
ตอนนี้มันธุรกิจมันก็เริ่มเปลี่ยน
ครบวงจร
ครับ
เริ่มเปลี่ยนจากสวนมัน เราเคยทำสวนมัน อ่าตอนนี้เราเอาเราเอาผลผลิตเป็นที่ตั้งว่าขายแล้วได้เงินเท่าไหร่
ครับ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็พอมีเงินพอมีเงินก้อนอยู่บ้างนะครับแต่ก่อนนะไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวกลัวไปเริ่มต้นใหม่
อืม
กลัวปลูกแล้วกว่าจะได้ขาย มันไม่มีเงินมาหมุนนี่คือ
น่ะ
ชาวบ้านเขาไม่มีตังค์เนาะ
กลัว
ก็กลัวตรงนั้น
ถ้า ถ้าแบบชาวบ้านถ้าว่างงานช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรเนี่ยคือมารับจ้างได้ก็อย่างอย่างน้อยๆคือเอาใบเอาเอาเอาหนามหวายเนี่ยไปเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เราก็น่าจะซื้อเขาใน ในราคาหนึ่งเพราะว่าเรามีราคาส่งราคาส่งอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ให้ชาวบ้านมีมีรายได้อีกอีกวิธีหนึ่งก็ได้
ทำทำเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
น้าแต่นะน้าแต่ไม่ได้คิดอะไรมากทำเป็นตัวอย่างทำให้เขาดูก่อน
แล้ว
ถ้าเขาโอเคค่อยว่ากัน
แล้วคิดว่าอีกประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่ปีถึงจะเริ่มเริ่มเก็บผลผลิตได้
หวายนี่ถ้าดูแลจริงๆเนี่ยประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองเดือน
อ๋อประมาณหนึ่งปีเนาะ
ประมาณหนึ่งปี
อืม
แต่ถ้าเราสับเร็วเกินไปอ่าต้นต้นต้นหลักของเขานะครับ ต้นแม่ของเขามันจะตาย
อ๋อ
อ่า
มันยังเล็กอยู่เนาะ
มันยังเล็กอยู่นะครับ
อ๋อ
ก็ประมาณปีหนึ่งก็สับขายได้
ประมาณปีหนึ่งโอเค
แล้วก็เราใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็แต่ มีความฝันว่า อยากจะทำให้มันเป็นต้นแบบ
อืม
แบบอย่าง แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้คนเข้ามาดูว่าเฮ้ยนี่ฉันปลูกแค่นี้แค่นี้แค่นี้รายได้ของของของผมเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะประมาณเนี้ย ก็เอาไปเทียบกับเงินเดือน เราก็พยายาม
อืม
พยายามอ่าเอาไปเทียบกับเงินเดือนที่เราได้มา แล้วก็เรากำลังหาที่เนี่ยเสริมแทน
อืม
สิ่งที่เราได้อยู่นะกับคุณตาที่ผมไปหาแกนะแกบอกว่าแกได้อยู่กับกับลูกกับหลานแก
ครับ
แล้วก็ลูกหลานที่
อยู่บ้านเนาะได้อยู่
อยู่
ทำงานอยู่ตะ
บ้าน
บ้าน
เคยทำงานอยู่อยู่ไกลเขาก็มาอยู่กับแกนะ
เออ
ก็มาแกแก่แล้ว แกก็มาให้ลูกหลานแกทำแทน
อืม
ดังนั้น ผมว่ามันเป็นธุรกิจธุรกิจที่ได้เงินเยอะอยู่นะเพราะอยู่บ้านอยู่บ้านนอกอ่ะน้ำเขาไม่ได้เขาไม่ได้อันนั้นนะน้ำเขาก็ไม่ได้จ่ายเพราะว่าเขาเป็นน้ำเจาะมันน้ำน้ำไอ้น้ำบาดาล
เจาะบาดาล
ทีเนี้ยผมว่ามันมันเป็น มันเป็นอะไรธุรกิจครัวเรือนที่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เพราะว่าวันวันวันที่เราไปนะถ้าใครซื้อหวายเขาจะแถมพริกด้วยนะ
เออ
แถมพริก
ที่สอง
<laughs> ดีจัง
ที่
อาทิตย์
แถมพริกปลอดสารพิษแล้วก็เขาปลูกเอง
อ้าว
อ่า
โอ
อืม
ดีดีดีมาก
เค
ค่ะโอเค
ขอบคุณน้าแต่กับ
ครับ
ขอบคุณนะแต่
เอ่อไอเดียเรื่องการเกษตรเนาะ
ว่างๆว่างๆเดี๋ยวพาไปว่างๆเดี๋ยวพาไป
น้าแต่เนี่ยผมดูสังเกต
ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้าต่ายขอ
จะอยากจะอยากมีความฝันเรื่องการทำแบบว่า
จบคลิปเพียงเท่านี้
อ่า
เกษตรต้นแบบเนาะให้
ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
คนที่แบบว่า